ใครแน่แล้วบ้านน me. kind of mm ี้กับขมาฝนตกกะยังว่าหาบอลชนโกนลเจอพื้นแป็นพื้นนี่เพื้นเลี้ยงไว้ชื่อไว้หาเห็ดนี้หาลงมือเห็ดในพื้นก็น่าจะนั่นแหละพี่น้องกันเนาะแม่นแม่นนี่ช่องชามโลใครกลัวเฮาโบเห็ดได้ขมอเห็ดเนี่ยขมเห็ดได้ก็บรรยาก เคลียเคลียลงมาพี่ครับชาชาขมาทางในพี่ชาชาเออชาขมาผมให้นมันชูงมเ้อเจ้าเ,อ,เอาชูงจำกับทางนี้อยู่ทางนี้เพื่อนเจ้าหอดบุมีบังยู่พุ่นแล้วแมนคนฮารโรคามแตง พ่อแม่พี่น้องเบิร์สุกูสุคนพี่น้องเนาะบิดจำลองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกาบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกหนึ่งพบพอกับช่องยุทธุของเราเพียงใชใจกันด้วยพี่เนาะยังโตอยู่กับเพือนในสวนพี่น้องเลยพราะว่าเพิ่นเอาดินเขาพราะว่าทางบ่อเซนมาแจ้งข่าวว่าจะโตเติมหรือว่าดีนมวิดทางเคือนเพิ่นใหม่เฮ็ดให้ใหม่ก็ว่าแม่นแหละพี่น้องโมเมนต์ว่าโตเติมเนาะมันใช่ยังไม่ได้แต่พี่น้องนำเพื่อนเพิ่นนี่จะว่าเบิ่งซมล้มกันพี่น้องเไยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าเริ่มชดใช้ขึ้นหลังจากหบพ่อทีมงานเราเองเนาะอ่าจาาาังไดก็มาเบิ่งมาชมร่วกันพี่น้องเลยปะมาเบิ่งเพิ่นเอาฝั่งเพิ่นเอาดินเผาเฮือนพี่น้องน้องเลยจกหายไปไงเอาเอานดินบอกมาอันนั่นนะบ่บ่ไนี่าเอาดินบอกมาหลายแล้วบ่เอาไปทิยบก่อนบอก พอเพื่อนเอาดินเข้ามาเพอเจ้าเช้าระลับเพียงนี่บ่ฮะบ่หอดคุณน้อประมาณซ้ำซ้ำหนีแล้วนี่ลื่นนน้อยนึงเ๋าคือเอาขื่นชุ่งแค่ใช่เล็กน้อยเล็กน้อยบ่หยูเข้ามาอ๋อลูกเจ้านี่บ่ดูพอไปเอาจกเอามาเปิดจกไว้ได้ไหมอ๋อเอาหมงนี้เนาะดอเป็ดจกว่ะ Thì nó người chọc <laughs> với <laughs> nó Eo chọc con báo ơi Được Rồi rồi à, may mà phì, cái này mày <laughs> À <chị> em mà <laughs> thì tới nơi, đôi, đôi. À, nong gì cần phải bừng hơn của cho anh cần này đi Rồi rồi nó, thì nong, nó Cần phải thân phân quật Mới này nữa, là cứ vào phần nhu máy nhu kì đến phía hám Mới nhu đến phía vãi. อ้เมื่อนี้นี่ยคือว่าเพิ่นโยเขาเจ้าบอยโยขาตัวนี้อ่าโดยเด้อไปเยอะว่าเออเด้ออ่าฮะน้องเอ้ยมันเพิ่นเอาดินบล็อกมาเรียงชายใหม่มันก็สิ่ประชั่นปันไดนอืมย่านเนี่ยพี่น้องอึ๊บโอ้เมื่อวานนี่อืม มางจากจุดนี้เนี่ยยับเข้าไปจุดในนั่นจุดนี้นะคือว่าอันนั้นพี่นอ้องเลยจุดนี้นะคือว่าอันเพิ่มมักงเอาแป้นตรงนี้เข้าไปเพิ่มตรงนั้นอึ๊บเออย่างเขามาก่อนเออบันนี้ก็สิเงานอนเดียงกันชะลอยมาพี่เ้ยบันนอนกลางมุ่งกลางมุ่งกะชิง,ง่ายกเก้าอืม ม,มุงนี่เมื่อวาน,นตัวนี้แหละหักเมื่อวานนี่พี่เนอะพอเวียงจนตกใจตัวนี้แหละหักเมื่อวาน,นอ่าเรงนู้นทันตะเมนพอเฮจะเอากันไปคงหมออีกนี่แหละพี่น้องเพิ่ชซื้อผ้ากระจาดมาสามเพนเมื่อวานนี่เนาะสามเพนเนี่เพิ่นเอาขึ้นมาบริบรูบรณ์ใจทรงเพนเนาะเพนที่เรือ,อยันยุรุมพุ่นพี่น้องเราเพิ่ขังนี้ อยู่ไปนะพี่น้องชีวิตเนาะแต่ทิกกระจ็อกเห็ดพอได้อยู่กอนพี่น้องเนาะใยผ้ายาชีบกีฟันยาชะงวัวเนาะมันชื่อมาให้ทีมงานชื่อมาเสืืองเสืืองนมของเด็กน้อยมันยังกับปริมีอยังเนาะพี่น้อง,งทางเพิ่์ดน,นั่นนะเพิ่์ดเอาดินเขา่าพอให้มันเป็นนารับพอได้อยู่ ให้โกมพินกันนี่นะพี่นอ้องโกมพินห่างๆมอนบน,บนอนยู่บนนอนใครเน่ดะบ,บันนี่กะเข้ามาพนตกกะยังว่าหาบอลชนโกนอเป็นศาสตร์กบทีมงานได้ชื่อเข้ามาพอได้ปูมีแต่ว่า ถูกน้องเป็นโอ้โหโอ้มืถูกทำเป็นหนพาดูกหนขี้ดินอ่าลูกหนขี้ดินพาดูเ็ดพีน่น้องกันเนาะเจอพื้นแป้นพินพ่นนีเพิ่นเดียงไว้ชื่อวหาเห็ดนี้ ลงมือเฮ็ดใน่เพันกันอาจจะนั่นแหละพี่น้องกันเนาะอยู่นนบนเสาเนาะเดี๋ยวแกว่าก็ใครกลัวตอน,นะนนั้นแบบนี้นะมันกลวงกว่าเก่าเลยพอได้ไปอยู่โรง,งั้นมุ้งนี้มันกลวงกว่าเก่าตันนั้นนะมันหอมแห้ง คนทันพายุทันในรงใช่ไหม่ยใช่ใชเจ้าว่ะเจ้าถือมากินนี่ยกแม่ยกกระรางวะโอ้มันบ่ได้เนาะไม่เช่านี่แบบคล้ายเนาะโอ้ไปช่วยคนเอาลเนาะโอ อโอ้ปเอาอกาันืนมาได้บัดีง้งอลงบันตึ๊บพอเนหารอชื่อแบบนี้รถดดเห,ห็ุนี่เนาะออ ทำแล้วรับ,บทั้งเทิทงพี่ทั้งลุมใส่ทั้งลุมพุ่นแด็กใส่มันมันต่ำแห้งทางใส่ท,ทั้งอ่าทั้งมันต่ำท,ทั้งเทิงพี่มันชูงอยู่หรอท,ทั้งเทิงพี่น้อยเนาะ,นะะเน,น,นี่ยคอย,อยเห็ดไปนำ้ำ้ะมือเด็กมือน้อย แมนแมนนี่ชองชามโลใครกูเฮาบรเเ็ดได้ขมอเห็ดเนี่ยบริเ็ดได้ก็บ่ได้เคลียร์เคลียร์ลงมากพี่ครับชาชาขม้าทางในพี่ชาชาเออชาขม้าพา้มันชูงนะว่าเจ้าจะเอาชูงจับกับทางนี่โอ้ทางนี่เพื่อนเจ้าหอดบุ่มีบางอยู่พุ่นแล้วแมน คนฮาราคามมตงดินดินดินนดินงามอยู่เนาะคับปูกหันปลูกนี่ซื้อจะได้อยู่มันเป็นฮะมันเป็นบ่เออ tuần cuối này là đây đó, đẹp chưa? tuần cuối này ngắm này vườn phục thì vẫn là đình sai đất nên chai, uhm. nhạc đông đông này nó là đất đình đất anh này nó là nó ừ đất อาจจะว่าเพื่อนเช้าก้าต้นนะฮะแต่ว่าม so so ันมันโมใหญ่เป็นไงพี่น้องมันมันเป็นเห็ดห่องมันหอมนะห่องได้ห่องละสองเมตรบ่เนี่ยไอห่องละสองเม็ดเออห่มเลยห่องมันมุกว้างนะพี่น้องมันมุนทนเลย ไอ้ว่ะมันดินแห้งเลี่ยพื้นเขาเขาพาราธิมิตบวมเบมดแทนเป็นน้าเบมดคือว่าเป็นอันนะผ้ากระจาดเดือแผ่นหนึ่งจ้ะผ้ากระจาดเนี่ยเดือแผ่นหนึ่งเนาะอือห <Okay. S 1> ือ chú trời, trời, trời con kỳ cháu này có khung phí bỏ này tăng xăm đi bộ Ồ Lấy xài đếch, xài nhanh như bỏ cháu cổ này Mà đây có, đấy เออต่มันโยดทับหัวเลยบอเตอรเด็กเออมีแต่ว่าน่ะชื่อวงนี้ได้จช่มุงคานมุงยังนี้ได้ใช่อเตอคเด็กเลยเอออ่นอ่เนาะมัตอรเด็กใช่ยังเดเปินบ้านนั่นเลย นี่ก็โกไปไอซื่อนะแบบนั่นไปไอซ์ตงีงเมืองชับตีนตัวเองน่หล่ะเด้อเอาเพียงนั่นแหละชะลงมาทาง ขุดเตียงเด้งไปบ่อยมันโกนแบบนี here, ้มาเรียนนามขังนี่ขุดเตี้ยนโอ้บัดเขาเพ็ดปลูกกล้วยงามเนาะป่ากล้วยเนาะปุกล้วยเอาอะไรเพ็ดหัวอะไรยังนี่ปลูกกล้วยพอปลูกเลยิ่งเดอาทำเด้อทำเด้อสอกเด้อ ใช้ผู้หนึ่งไปใช้จากผู้หนึ่งไปเบิ้งทรทัศน์อ๋อไปเบิ้งปปทลอทัศน์เลยอืมล่อหนิล่อไปล่อจ้าเองบอ๋อืม แต่ไม่โตไม่เก่ามายังมีแต่ไม่โตมายังบบนั่นแล้วก็โตแล้วก็โตแล้วก็โตก็เลยน่ะพวกนี้เป็นไม่โตไม่มันเป็นไม่โตถ้าความเหนีนนานี้เพรานั้นเพราะว่าในพี่น้องเห็ดชั่วข้าหนอเพียงเนาะเห็ดชั่วข้าวคือแบบว่าเอาเห็ดเอาบอนในพี่น้องเอา แปอว่าเราบ่ามีวิซาสร้างโติดโตเลยนะพี่น้องเฮ็ดมันก็เลยอันนั้นบ่มีผู้แนะน้ำสมมติว่าคาว่าเราเฮ็ดอ่าโกตะกี้เนาะอ้อมจะห้องหนึ่งแบบพอเลยอยู่พอได้นั่นก็คืว่า,า,วา,าเฮ็ดแบบด,ด,ด้านหลายด้านหนึง่งให้มันขึ้นไปกุ้งนะก็สินั่นอันนี้รถห้องนั่งกับโบได้ห้องนี่กับโบได้ก็เลยอันนั้นนะสิคำว่า นี่ห้องแต่ละห้องม่ได้วอยากให้มันนั่นน่สิพอ้มีพอลโอ้คือใส่ลายแท้โลหักเลย ຫມົດບໍຂୁດຂວຍຫມົດໃດເບິ່ງກວ່າຜເຈົາຂຸດຂວຍມົແຫງພນືມຍ້ອຍໆຢູຸດມ ใช่เราเขาเป็นมันบมิเมนทรงนี่แหละมันจะเป็นตรงนั้นบเอาโบนั่นหรอเอาประมาณนี้แหละพูดีงามนั่นมหมดว่ะพอจะขุดหมดเข้ามาตอนคืนนี่ต้องจุกคู่มือได้ฟืนไฟอยู่กับหลังเนี่วยวฉย chúc cũng mời bà Oh anh đi làng làng ờ chung phai này chung phai này nhung người chứ nó mà đi nó càng mùng này nó càng mùng càng nhăng này cứ bà poy thì nó này đây จะใกล้เช่นจกพ่อได้แหละเนออืมฮะนาพี่น้องเนาะไปเรื่อยๆแล้วใครเน่ยอยู่หรอกเราขังมันกับกวางกัวเกาเพราะว่าตอนนั้นมันมีแต่ห้องตัวนี้บางพากระจาดแผ่นเดียวนี่เห็นว่าเจาะอยู่ตอนนะพี่น้องอันนี้มันก็ดีกัวเกากับกวางกัวเกานี่มีแต่ว่าเนี่ย รอเบิงเนาะผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเขามาช้ำไาเพิ่นเชียนให้ถึงขันไรเนาเพียงเนาะต้อตงติดตามไปนำกันพี่น้องเ้ยทุกๆเขตดเนาเพียงเนาะมันก็ต้องใช้เวลาต้องให้นั่นนี่แน่พี่น้องเ้ยทาว่าจังได๋กะมีแต่ว่าพ่อเมยพี่น้อง FC อ่ซรอเบิงรอสมนำกัน รับนี่เขาว่าจะาทมนี่จะาทมแต่ห้องทั้งลุมพี่ทางเธอเพันเทให้นี่บัดมาแล้วมันทางเทิงพ่นมันอย่ักนั่นนะเมนมาเป็นใจจบเมนเมนเแต่ทมไปแต่แถวลุมนี้เป็นจังสีนั่นนี่ทางเทิงมันหยักชุ่งแน่เบื้อง

เป็นเห็ดเป็นดอกเป็นดอกแบบปันกันเนเื่นก็พี่น้องเป็นหลายคนนะพี่น้องให้ชวนเพิ่์นยู่ว่ะยู่ดินเข่าไปปั๊บพืชเนาะทางวอร์เซนก็นมาแจ้งแจ้งบอกเพิ่น์นเนาะในเรื่องการเห็ดบ้านเห็ดเทือนว่าสิ ดำเนินกนรารตัวในลายมะออื่นมีแต่ว่าเราเรามาแหละบทควนเราจะอ,อันเห็ดบนอยู่บนเสาไม่เห็ดบนผักอ่าตัวนี้คือพี่น้องเนาะอ่าไม่เป็นเสาเห็ดเห็ดห,ห่านว่า,วาง,ง่ายใช่เห็ดห่านสมมติว่าเขาวันนั่นก็นเห็ดเป็นเสาแต่เห็ดห่านเห็ดยังอยู่เลยพอได้อยู่นะพี่น้องพ,อ,งพอได้อยู่ถ้าสามว่าสมมติว่าเคลียร์ตัวนี้ได้ เห็ดตัวนี้เ้วเห็ดน่ะตอนนี้ก็มีแต่ว่าเิ่อนอกปรับพื้นมันก่อนแต่ก่อน น้ำนี่แบบกินแบบง่ายๆด้วน้ำนี่เนาะแบบโปรตีต้มตั้งบปรตีต้มแต่ไรมาบ่อยชวนต้มบ่อันนี้ไม่ได้ต้มเออขึ้นอยกฝูดหันยานลูกเที่ยวขึ้นเที่ยวลงยานตกอ๋อแบงขึ้นปลาใบเทิงหันบก่กอันนี้อนนี้แค่นี้นนนอ,นอ๋อยานลูกเที่ยวขึ้นเที่ยวลงพอดีสิตกเคขื่อนเนาะอืม้งมันสูงได้มีแต่หลอกใช่ไหมเฮ็ดบวกนะบอซ้ำงานแล้ว หลอกหลอห็ดปวกน้อยเนาะปวกหลอกไปไงมันตกแล้วล่ะลงมาลงมาลงมาตกแล้วฮะชื่อน่าอะไรก็ผู้นี้ไะฮะชื่อพินน้องพินเมื่อวานนี่คือผูเห็นวานเนี่ยเจ้าไปแหวานฮะไปเล่นบ่ ไปเด่นบ่เมื่อวานโดนเลยฮะคือบอกว่าเป็นในไรไปหาแม่บอกและกดแม่อยู่บ่บาได้กอดครับผมได้สีกอดผมได้กอด,กอ,ด,กอ,ด,กอ,ดอ้ายบ่ักอ้ายกอดบ่กอดแม่บ่จะฮะแล้วมามาทำการโครบ,บิดสี่จ่ว่ามามาตัวสามคนหนึ่งจักมีแต่ว่าโคบ,บิดสี่ฮะไปเบิร์นน,น้ำในป่าเป็ดดักอะรกันมาเออ Bạn nhớ luôn kia nhỏ cả đâu Chị thêm chốc phò đâu Chị có chê, chị có chê Ở đây Cảm ơn mẹ <laughs> Chị làm gì? Chị làm gì? Mà làm tràm khôn Bạn có mẹ sắm phạt Cảm ơn mẹ Cảm ơn anh Anh lau sâm mươi Cảm ơn cảm ơn chị bây giờ lau khôn đinh cho bạn Cảm ơn anh Mẹ mẹ <laughs> เวียนทีจบคลิปเลยนะแต่เบิ้งเห็แบบเมื่อวนในเพิ่นมุงตัวนี้พี่น้องออกมาหต่วหนึ่งก็เริ่มกลวงเริ่มกลวงขึ้นมาอันนี้ชอบไม้ได้หนิชอบไม้เมื่อวานในนั่นหนิประคำเว้ครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ชื่นชมลาภพเมพี่น้องไปถ้าว่าผิดพลาดกันนายก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้แม่นเมฟซี เบิร์ตชูคูชูคนทางฝั่งลาวฝั่งไทยดือว่าทางต่างประเทศพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเนาะเบิร์ตช,ชูคูชคนพี่น้องขอก่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบ,บิร์ตชูคูชคนเนาะ